สวัสดีครับพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างศิษฐ์ ลำเพลิน Official นะครับกับบรรยากาศตอนเช้าครับพี่น้อง ครับ ทีมงานเฮา จอดเรียงกันยาวลาดฟ้าครับพี่น้องคุณ อันนี้ไม่เสียงยังฮะ เออ เห็นบ่ เพราะว่ามันเสียงน้ำตกเลย มันขนาดตกขึ้นตกหักตรงเนี้ยเห็น แต่ว่ามันเป็นมันเป็นหนาไฟเห็นนี่ เห็นบ่
แม่นบางคนก็ว่าโรงงานโรงงานยังสิมีอยู่ทั้งเขา
เออโรงงานนี่ยังไงนี่เสียงยังเสียงเบียร์เสียงน้ำตกวะ
ยังตรงอยู่วะ
เนี่ย เพราะว่าเบิ่งอัน เดินมามีป้ายว่าน้ำตกอยู่ดิ นี่ดังยังไงเนี่ย เดี๋ยวบรรยากาศภายในวัดครับ ใช้เสียงหน่อยกัน วัดเขาแก้วธรรมารามนะครับพี่น้องอุโบสถนะโอ้ยหลังนี่นะพี่น้อง งดงามขนาดนี้ครับเป็นอุโบสถครับ
มีโรงงานปลาแดกครับ
ฮะ เห็นปะ มันเป็นยัง ไม่ไม่น้ำตกกันวะ นี่ไม่เสียงมือ อยู่ไกลเขาเนี่ยอยู่ตีนเขาเนี่ย พี่น้อง
ไม่มีหยัง
อืม
ยังคนตัวนี้
มีอย่างนี้เขียวๆเลย
มีพวกกางเต็นท์วัดนี่นะ
ใช่ป่ะเขาใช่ป่ะ
อยู่ในโรงงานปลาแดก
โรงงานเหรอครับ อืม
อะไรหากินข้าว
อืม นั่นวะต้องท่านมา ครับพี่น้องกองอำนวยการ กำลังปั่นพี่น้อง
อ๋อ ผู้ชายสี ยอดเลย รายละเอียด ยิบเลย โคตรละเอียดเลย
อ่านวาดภาพไปแล้วมันก็ยังหินอ่อนมาเห็นปะ
เนียน สุดยอดเลย
ว่ามันห้อยแตกมันแม่นเลย
หลังเลย กาบอล จบเลย
อืม
แล้วพี่มองกาบอลจบเลย
เนี่ย
เดี๋ยวมาเรียบร้อย
โบสถ์พี่น้อง เอ้ยเสียงนี่มันเป็นเสียงน้ำตกหรือเสียงอะไรครับ
เสียงพัดลมไก่ ตรงนี้เป็นฟาร์มไก่
<laughs> เสียงมือตั้งแต่เมื่อคืนไงไม่รู้ว่าน้ำตก
ยิ่งยิ่งกลางคืนยิ่งดัง
พัดลมไก่
ใช่
อ๋อพี่น้องสวยงามขนาดเลยครับนี่ พรุ่งนี้เราจะดีขึ้นเราจะดีขึ้นทุกวันนะครับ ดอกเตอร์กฤษดา จางเจมน เนี่ยพี่น้อง อ๋ออุโบสถหลังนี้จะมางามครับพี่น้อง บรรยากาศโดยรอบครับ ฮะ เอออยู่โรงห้องก็มีการทำพัน บรรยากาศภายในวัดครับพี่น้องสวยงามหาในวัดนี้ครับพี่น้อง บรรยากาศครับ โอ้พี่น้องเลย นักเสียงดวงทั้งหลายแหล่นะครับ น่าจะเป็นไม้ตะเคียนนะครับ นี่ครับแม่ตะเคียนทอง พี่น้องขอบคุณครับขอบคุณทุกกำลังแรงใจขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชม ชมแล้วกดไลค์กดแชร์นะครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับอย่าลืมกดติดตามเด้อพี่น้อง